เรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมันมี ข่าวทางโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าจะมีพายุนะฮะหมุนเขตร้อนเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
จะสร้างความเสียหายโอ้โหเรียกว่าแพร่กระจายไปตามโซเชียลมีเดีย
โอ้ช่วงค่ำๆเมื่อวานที่มาก็เช็คข่าวกันวุ่นเหมือนกันครับ
ปรากฏว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาก็ชี้แจงอย่างนี้ครับบอกว่ากรณีที่มีการส่งข้อมูลผ่านสังคมออนไลน์ต่างๆแจ้งเตือนจะมีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นทางตะวันออกของฟิลิปปินส์แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาที่อุบลราชธานีนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาขอเรียนว่าขณะนี้ยังไม่มีพายุหมุนใดๆทั้งสิ้นในระยะสัปดาห์นี้
ครับ
ไม่มีพายุอะไรจะเข้าประเทศไทยทั้งสิ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ติดตาม การพยากรณ์อากาศนะฮะการพยากรณ์สภาพอากาศกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้นนะครับจะได้ไม่เกิดความสับสนนะฮะสงสัยอะไรก็โทรมาครับ
ครับ
อ่า
1182 สายด่วนเขา
อืม
ครับ
เนี่ย
ครับ
นี่นะไม่ใช่ไปคิดเอาเองแล้วก็ตื่นตระหนกกัน
โอ้โห ไอ้ตื่นตระหนกไม่นแต่แชร์กันเนี่ยโอ้โห
อย่าเพิ่งแชร์
แชร์กันวุ่นไปหมดเช็คข่าวกันวุ่นเลยครับเมื่อวานตอนค่ำๆครับ
<laughs> ต้องตรวจ
นี่ครับในส่วนของ น้ำท่วมอีสานก็ยังหนักอยู่นะครับท่านนายกก็ตั้งวอลลุ่มเลยนะฮะโดยให้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานดูแลเรื่องนี้
อืม
นะครับก็จะมีการประชุม เรื่องกันนี้กันต่อที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเห็นว่าจะทำแผนแม่บทไว้แล้ว23ลุ่มน้ำทั่วประเทศนะครับ ในส่วนของการเยียวยาก็ได้ สำรวจแล้ว
ครับ
นะว่าใครได้รับความเดือดร้อนอย่างไรหนักเบาอย่างไรนะเพื่อที่จะกระจาย การเยียวยาเข้าไปในขั้นต้นก่อนนะครับนี่ฮะ
อืม
นะฮะ
โอ้ทางอุบลยโสธรยังหนักอยู่นะครับ
นี่ฮะ ใช่ครับอันนี้เป็นภาพที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ ที่อุบลราชธานีนะครับนี่ฮะที่อุบลครับน้ำนะฮะระดับน้ำในแม่น้ำมูลสูงขึ้น
อุบลครับ
10.5 เมตรฮะใกล้เคียงกับน้ำที่เคยท่วมตัวเมืองอุบลราชธานีเมื่อปี 45 ใกล้กันเลยนะครับส่วนถนนในเมืองเนี่ยก็ประมาณฟุตหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็ท่วมหนักอยู่
ครับ
นะฮะนี่ฮะประชาชนก็ยังต้องอพยพกันอยู่ชั้น2อยู่นะฮะอันนี้ก็รถทหารก็ไปช่วยเหลือเนี่ยเด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือนะครับนี่อำนาจเจริญก็เมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักทั้งคืนนะฮะลำดับน้ำในลำน้ำเซบายก็ ไหล ลงมานะฮะประกอบกับมีมวลน้ำไหลลงมาจากที่ยโสธรด้วยก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำเซบายเข้าขั้นวิกฤตเลย
อืมอืม ครับ
นะครับ นี่ นี่ฮะ ที่ชัยนาท
อ๋อภาคกลางนะครับ
ภาคกลางครับหลังเขื่อนเจ้าพระยาครับ มีการเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะฮะที่ชัยนาท
ครับ
ก็จะส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำมีน้ำเอ่อท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
โอ้อ่างทองมาแล้วครับ
นี่เรียกว่าเข้าท่วมใต้ถุนบ้านเรือนประชาชนเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าแถวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ ใช่ไหมก็
อ่ะ
บ้านใต้ถุนสูงครับ
เขาทำใต้ถุนสูงกันหมดเขาท่วมมาทุกปี
อ๋ออ่าฮะ
ครับก็จะ
นะฮะก็เป็นเรื่องปกติเขาก็คง
มีเรือห้อยอยู่ก็พร้อมที่จะไป
ถูกต้องครับมีเขาเรียกว่ามีเรือขัดอยู่
ครับผม
ใต้ถุนบ้านเลยนะฮะ
อืม
น้ำท่วมปุ๊บเอาเรือออกเลย
อ่า
อืม
นี่พายกันเลย
ครับ
นี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบหรอก
มัน
<laughs> ไม่ใช่ว่า
คือมันเข้าไปท่วมทุ่งลงทุ่งนาเนี่ยนาข้าวมันเสียหาย
ไม่ใช่ว่าท่วมประจำ กูก็ชอบไม่ใช่นะ
ครับ
ครับ
ไม่ท่วมก็ดีกว่า
ครับ
นะครับ อ๋อแล้วมีปิดท้ายนี่ฮะพายุไต้ฝุ่นฟ้าใส
อืม
นะฮะ ที่เข้าประเทศญี่ปุ่นเมื่อสัก 4-5 วันก่อนได้นะ
ครับ
ครับ
ก็มีการแชร์ภาพในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โหว่า ฤทธิ์ของเขานี่ทำลายประเทศญี่ปุ่นเยอะมากนะฮะนี่ส่งมาจาก
โอ้โห
Facebook ของคุณสุภชัยโรจน์ประจงเนี่ยนะครับนี่ฮะ
โอ้โห
นี่คือพิษของไต้ฝุ่น
ครับ
ฟ้าใส นะครับนี่
ไฟดับทั้งเมืองครับเมื่อ2 วันก่อนที่เรารายงานกัน
เข้าที่ไหนนะมีโตเกียวนะฮะอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้นี่อันนี้เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ครับ
อืม
นี่ฮะหนักมาก
โอ้โห
นี่ไม่รู้อะไรป้ายโฆษณาหรืออะไรไปทั้งแถบนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็หลังคาบ้านของประชาชนเนี่ยนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่
กลางเมืองเลยโอ้โห
กลางเมืองเลยฮะสายไฟ ขาดเลย นี่ฮะ แล้วก็บรรดาสนามบินเนี่ย แถวๆนั้นก็จะใกล้โตเกียวก็มีอะไรนะ นาริตะ
นาริตะ
แล้วก็อะไรนะอีกที่หนึ่งอะคันไซป่ะ
อืมไม่แน่ใจครับ
อ่า
คุณเคยไปไหมเนี่ย
ยังผม
อ๋อ
เคยไปแต่เกาหลี
อ๋อ
อ๋อผมถามเรื่องญี่ปุ่นไง
ไม่เคยไปไงก็ผม
นาริตะ ครับ
ผมถามญี่ปุ่นไง
ก็บอกไม่เคยไปญี่ปุ่นไง
คันไซ
ครับสนามบินคันไซ
มีคันไซถ้าจะไปโอซาก้าต้องลงคันไซนะฮะนั่นก็ต้องแบบระงับเที่ยวบิน
ครับ
ครับ